ผมกำลังนั่งดูคลิปวิดีโอนะฮะในช่อง YouTube ของลงทุนแมนนะครับ เขามีรายการที่ชื่อว่า Black Swan วันที่มืดมิด ในการลงทุน อี พี ที่เจ็ดนะครับ พอดีเห็นโค้ชพลาวแชร์มา ก็เลยเออน่าสนใจเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ เขาสัมภาษณ์คุณพีรนาถโชควัฒนานะครับ ที่ผมก็ดูได้ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ นาทีนะฮะ จากความยาวประมาณสักชั่วโมงกว่า นี่ก็เป็นวิธีการทำงานของผมอีกแบบหนึ่งนะครับ คือการเฝ้ามองผู้คน การดูผู้คนว่า เอ๊ะ คนคนหนึ่งเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ มัน มันอาจจะพูดถึงวิธีคิดนะฮะ แต่ในงานที่ผมทำ ในเรื่องของโค้ชวางระบบจิตเนี่ย ผมทำเรื่องของวิธีที่เรารู้สึก มัน มัน มันเป็นอะไรที่มันต้อง ต้องผ่านการฝึก แล้วการฝึกเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั่งสมาธิ สมาธิเป็นพื้นฐาน ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรจริงๆ เรามีเจตนาที่เราจะทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้น เช่น เรามีเจตนาที่เราจะนั่ง เรามีเจตนาที่เราจะนั่งเฉยๆนี่แหละ เอาแค่นั่งเฉยๆนะครับ แล้วเราก็นั่งลง เราก็ตั้งมั่นว่าเราจะนั่งอยู่อย่างนั้นสักประมาณ สิบห้า ยี่สิบ นาทีประมาณเนี้ย ไอ้ตรงนั้นแหละมันก็เกิดสมาธิขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเจตนาที่เราตั้งใจจะทำอะไร แล้วเรากระทำลงไป แล้วเราเฝ้ามองเฝ้าดู คือไม่เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น นี่ก็เรียกว่าสมาธิที่มันจดจ่ออยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเราควรจะมีสมาธิในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ชีวิตที่มันประสบความสำเร็จเนี่ย มันเราไม่ได้นั่งทั้งวัน วิธีการเรียนรู้ชีวิตเนี่ย ถ้าเราเป็นฤาษีโยคีก็เรียนรู้อีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่เป้าหมายเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นฤาษีโยคีหรือว่านักธุรกิจนะครับ อย่างผมฟังบทสัมภาษณ์ของคุณพีรนาถโชควัฒนา นามสกุลแบบร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่พิธีกรเขาถามว่าทำไมดูชีวิตมันต่อสู้ดิ้นรนจังเลย ทั้งที่นามสกุลใหญ่โตอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็ตอบมาว่าเออเป็นเหตุผลที่น่าฟัง ในวันที่มืดมิดน่ะ ในวันที่ มัน มันเหมือนสิ่งที่เรา มีความหวังมันพังทลายลงเนี่ย หลายคนก็จะหยุด ยุติ เลิกล้ม สิ่งที่ได้มามันคือความเจ็บปวด แล้วเราก็จะวนเวียนอยู่กับความล้มเหลว เจ็บปวด ล้มเหลว เจ็บปวดอยู่อย่างนั้นซ้ำๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่ได้เรื่องของวิธีคิด มันเรื่องของวิธีการตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์นั้น อย่างคุณ พีรนาถเนี่ยบอกว่า ตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆเป็นวิศวกร บังเอิญว่ามีคุณพ่อรวย แหมก็นามสกุลโชควัฒนานะ แต่คนรวยเศรษฐีเนี่ย เขาจะสอนลูกหลานให้เติบโตด้วยตัวเอง ทรัพย์สมบัติเป็นของพ่อนะ คุณพ่อมีพ่อรวย แต่ท่านบอกว่า ท่านไม่ได้มี พ่อรวยมหาศาลเหมือนอย่างที่พ่อท่านมี เออแต่ถ้าเป็นในความคิดผมเมื่อก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้แบบเติบโตมาจนถึงวันนี้ผมก็รู้สึกว่าทำไมไม่แบ่งเงินให้อะ มรดกของพ่อยังไงก็ได้ แนวคิดแบบนี้ทำให้เราหยุดในการที่จะวิวัฒนาการตัวเองทำให้เราหยุดที่จะเรียนรู้ชีวิตนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคนที่เขา รวยแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เขาสะดวกสบายครับ เขาไม่ต้องดิ้นรนแต่สิ่งที่ต้องที่เขาจะค้นหาและคนที่ตระกูลดังๆรวยๆที่เขาแบบทำธุรกิจเนี่ย เขาจะค้นหาศักยภาพและความสามารถดังนั้นคนรวยก็ไม่ได้หยุดนิ่ง แต่ตอนที่ผมรู้สึกอยากรวยเนี่ยผมต้องการจะหยุดนิ่ง มีเงินก้อนนึงจะได้ไม่ต้องทำอะไรเพราะเราเข้าใจผิดว่างานที่เราทำเป็นงานที่น่าเบื่อ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขามีความสะดวกสบายมีครอบครัวที่แบบสามารถ support ได้เนี่ยเขาจะมองหางานที่มันท้าทาย งานที่มันดึงศักยภาพของเขาออกมา งานที่มันต้องใช้ศักยภาพจริงๆนะ ผมดูคลิปไปผมก็จด จดไอเดียไปนะครับคือมันเป็นการถอดรหัสแหละ ไป เอ่อไปสะดุด ไปสะดุดใจอยู่คำคำหนึ่งคำว่า intangible intangible assets intangible แปลว่ามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ มันมีอยู่ asset แปลว่าสินทรัพย์นะครับ intangible assets ก็คือสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ อันเนี้ย คือสิ่งที่คนรวยเขาค้นหากันในอดีตผมที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่ยอมรับตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนขาดแคลนเนี่ยไม่ได้ค้นหาสิ่งที่เรียกว่า intangible assets สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน จะค้นหาสิ่งที่มีตัวตน ในอดีตผมก็อยากได้บ้านอยากได้รถ อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันจับต้องได้ แต่การที่เราจะได้ ทรัพย์สินเงินทองบ้านรถมาเนี่ยแล้วก็ไม่สูญเสียมันไปแบบเฮ้ยทำไมไปอีกแล้วประมาณนี้ เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนั่นคือ ต้องมีศักยภาพความสามารถและปัญญา นะ ศักยภาพความสามารถมีกันทุกคนแต่มีในระดับ พอเลี้ยงตัวเองได้ พออยู่จนถึงสิ้นเดือนชนเดือนพอได้ไปพักผ่อนเล็กๆน้อยๆ พอได้ไปกินอาหารดีๆบางมื้อซึ่งเรื่องพวกนั้นพวกเดินทางท่องเที่ยวผมมองมันเป็นแค่โบนัส แต่ตัวที่จะเติมเต็มคุณจริงๆเนี่ยโอเคมันมีบ้านมีรถมีอะไรที่ทำให้สะดวกสบายทรัพย์สินเงินทองมีพอร์ตมีเอ่อ มีเงินทองที่ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องหนี้สิน แต่เราก็ต้องมีตัวนี้แหละสินทรัพย์ที่มีตัวตนคือมีปัญญา มีศักยภาพนะครับ อันนี้ ปัญญาและศักยภาพเนี่ยมันจะถูกขุดขึ้นมาใช้ได้ ได้ อย่างมีพลังที่สุด อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุด ก็จะเป็นตอนที่ เราล้มเหลว ความล้มเหลวมันไม่ใช่อะไรที่เข้ามาบดขยี้เรานะ ความล้มเหลวเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อแสดงออกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันมีสิ่งที่เราไม่รู้ มากกว่าสิ่งที่เรารู้แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าหนักหนาสาหัสกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรแบบถ้าถ้าจะมองแบบว่า คนยุคใหม่นะมองแนวแนวพลังงานแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตเนี่ยอย่างคุณ พีรนาเนี่ยบอกว่า ตอนเริ่มต้นเล่นหุ้นเลยเนี่ยอย่าเรียกว่าลงทุนเลยเพราะไม่ได้ศึกษาข้อมูล ข้อมูลที่ได้มาคือเอาเงินไปวางแล้วเดี๋ยวมันมันมันขึ้น รอขึ้นแล้วทุกคนคิดอย่างนี้หมดเลย คุณพีรนาก็บอกว่าเริ่มเริ่มเล่นกันแบบนั้น นะเอาเงินแตะเอียไปลงทุนไปซื้อหุ้นเก็บไว้แล้วเพลินช่วงนั้นปีสี่สิบ ปีสี่สิบเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยการปรับค่าเงินบาท พอร์ตที่ลงทุนไว้มันลงเกลี้ยงเลย มันลงเกลี้ยงนะครับเพราะว่าค่าเงินมันผันผวนก็ก็หมดไป คราวนี้ก็ดำเนินต่อไปสู้ต่อไปนี่คือ การดึงศักยภาพแล้วคือการสู้ต่อ สู้ต่อคืออย่างน้อยก็มีหน้าตัก นะครับก็ไป ไปซื้อสินทรัพย์แล้วก็เอาสินทรัพย์ไปค้ำประกันเอาเงินกู้ธนาคารออกมาก็ให้คุณพ่อค้ำประกัน ก็ไปตามดูในคลิปนะครับ Black Swan วันมืดมิดในชีวิตการลงทุน อี พี เจ็ด นะครับ ไปฟังรายละเอียดกันที่นั่นผมก็สรุปมาบางอย่างนั่นเองนะครับพอลงทุนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็หมดอีกตอนที่มันจะได้ intangible assets เนี่ย การจะได้สินทรัพย์ แต่ภาษาไทยโบราณเรียกว่าอริยทรัพย์มันจะได้มาตอนที่ เรากำลังต่อสู้ความล้มเหลว ตัวปัญญาไปเกิดขึ้นตอนนี้ ศักยภาพที่เรารู้ว่า เรามี มันไม่ได้ทั้งหมดนะมันมีศักยภาพที่เรามีแบบไร้ขีดจำกัดอีกที่เราไม่รู้ ไอ้ตัวความล้มเหลวเนี่ยมันจะเป็นตัวเปิดรหัส แต่คุณต้องสู้ สู้อย่างมีปัญญาสู้แบบมีโค้ชสู้แบบมีที่ปรึกษาไม่ได้สู้แบบมโน สู้แบบเสาะแสวงหาความจริงไม่ใช่เสาะแสวงหาเงิน มาถึงจุดหนึ่งพอมันล้มครั้งที่สองเนี่ยคุณพิรนาถก็ เกิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเราจะไปต่อ กับการเป็นนักลงทุนเนี่ยเราทำแบบเดิมไม่ได้อันนี้สำคัญมากที่เรามาเรียนที่เราลงทะเบียนเรียนคอร์สเรื่องการจูนจิตเนี่ย ก็เพื่อที่เราจะรู้วิธีการใหม่ในการใช้ชีวิต มันคือการปรับเปลี่ยนนิสัยแต่คุณต้องเริ่มต้นจาก get idea ก่อนว่าคุณต้องเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ถ้าทำแบบเดิมมันได้ผลลัพธ์แบบเดิมเนี่ยอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่การที่จะไปแก้นิสัยแก้แนวคิดเนี่ย โอ้โหมันต้องแก้ความเชื่อ ไม่แปลกใจที่อย่างคุณพีรนาถจะทำได้การเกิดในตระกูลที่เขา เอ่อร่ำรวยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวแปรเป็นเหตุผลทั้งหมดนะที่ทำให้คนสำเร็จ แต่อย่างน้อยเนี่ยเกิดในตระกูลที่เขาเป็นนักธุรกิจมีความใฝ่ฝันและสิ่งเหล่านี้เนี่ย พ่อแม่ใกล้ชิดกันมันมันมันถ่ายลักษณะ ดี เอ็น เอ เนี่ยของความใฝ่ฝันของความเป็นผู้ไม่ยอมแพ้เนี่ย ลงมาสู่ลูกและลูกก็เห็นพ่อทำงานเห็นพ่อใช้ชีวิตเรามีเงินทองแต่เราก็ยังใช้ชีวิตและมีแนวคิดดีๆลูกก็ได้รับ ดี เอ็น เอ ตรงนั้นมาไม่ใช่ความผิดพ่อแม่ถ้าเกิดเราเกิดมาแบบในครอบครัวที่ครอบครัวชนชั้นกลางที่ดิ้นรนกับหนี้สินมีข้อจำกัดเรื่องการเงินแต่มันก็จะมีสิ่งอื่นมาทดแทนที่ทำให้เราเติบโตเช่นความรักความอบอุ่นในครอบครัว ช่วงเวลาที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกันบอกเลยว่าวันนี้ที่ผมได้เดินทางท่องเที่ยวเนี่ย ก็เป็นรากฐานมาจากคุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้น เมื่อก่อนทุกปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องไปเที่ยวแหละ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวทะเลไม่ได้ไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมอย่างน้อยที่สุด ผมก็จะถูกส่งไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไปอยู่บ้านปู่บ้านย่ามันก็เป็นการท่องเที่ยวสำหรับเด็กๆนั่นหมายความว่า มันถูกวางรหัสเอาไว้แล้วว่าชีวิตมันคือการเดินทางท่องเที่ยวแล้ว เครือญาติผมทางฝั่งแม่ก็เที่ยวตลอดกันหมดเลย คุณแม่ผมก็ชอบเที่ยวใช่ไหมมันก็ส่งมาคนที่ทำธุรกิจ ใจก็จดจ่อกับธุรกิจทั้งหมด ไปเที่ยว จิตอาจจะไม่ได้ซึมซับหรือผ่อนคลายก็ได้อันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ เราก็ชี้เห็นข้อดี แต่ละจุดมันมีก็เอามาประสานกัน พอคุณพีรนาถบอกว่าเฮ้ยมันทำแบบเดิมไม่ได้มันต้องทำแบบใหม่แบบแบบใหม่คืออะไรล่ะเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่ใช่นักสุ่ม ไม่ใช่เล่นหุ้นแบบการพนันแต่เล่นหุ้นแบบ มีความรู้ ก็ไปเลยครับสมัยก่อนก็ไปที่ห้องสมุดตลาดหลักทรัพย์แล้วในธุรกิจเนี่ยที่เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมีหนังสืองบดุล ที่เขาจะสรุปงบงบงบดุลมาว่า ปีนี้บริษัทมีหนี้มีสินเท่าไหร่สรุปงบดุลเพื่อ ทำเป็น หนังสือแจ้งกลตกลตใครที่อยากไปลงทุนอยากรู้ เหมือนคุณไปอ่านประวัติโปรไฟล์อ่ะ เหมือนเราอยากรู้จักใครสักคนหนึ่งวันนี้ก็ไปเปิดดู Facebook ก็รู้แล้ว เขาโพสต์อะไรเขาพูดอะไรเขาคิดอะไรเรารู้หมด ไอ้รู้จักตัวตนตอนทีเผลอเนี่ยของจริงนะครับ บางทีบางทีเราตั้งใจไปรู้จักเขาเขาตั้งใจให้เรารู้จักเนี่ยมันไม่ได้ของจริง แต่ตอนที่เขาเผลอพูดเผลอทำเผลออะไรมาอันนี้ของจริง คุณพีรนาถก็ไปที่ ห้องสมุด หลักทรัพย์นะครับก็ไปค้นหา ก็เริ่มลงทุนเริ่ม รู้ความจริงว่าควรจะลงทุนยังไง ควรจะช้อนซื้อยังไงควรจะวางเงินไว้ยังไง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้เรา เรียนรู้ฝึกฝน ถ้ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่าความล้มเหลวเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย ย้อนกลับมาก่อน ตั้งสติให้ได้แล้วบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจในงานในอาชีพที่คุณทำเนี่ยมันมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะต้องรู้ อาจจะรู้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะรู้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง รู้อะไรล่ะ รู้จักตัวเอง รู้จักนิสัยใจคอของเรา อย่างตอนผมทำงานประจำเนี่ยผมมาสายที่ถูกหักเงินเดือนนะครับมันเหลวไหลขนาดนั้นเลย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าผมเป็นคนดีผมก็ยังรู้สึกว่าผมสมควรจะได้เงินเดือนสูงๆผมก็ยังรู้สึกว่าผมควรจะได้โบนัส เท่ากับคนที่เขามาตรงเวลาเพราะผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยว มาตรงเวลากับตรงเวลามันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับศักยภาพและความสามารถดูสิไอ้ความคิดที่มันเข้าข้างตัวเองและทำให้เราหลงผิดอยู่กับวิถีชีวิตผิดๆมันหลอกให้เรากลายเป็นคนถูกจนได้แล้วเราก็ไปเชื่อมันผมก็ไปเชื่อมันก็ประชดประชันแล้วก็เลยใช้ชีวิตแบบประชดประชันอะ โยนความผิดให้หัวหน้าบอกหัวหน้าไม่เห็นคุณค่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราต่างหากไม่เห็นอะไรครับความจริงในชีวิต ถ้าเรามีชีวิตอยู่เพื่อเสาะแสวงหาความจริง มันจะช่วยเรา ความจริงจะทำให้เรารู้ว่าเราควรใช้ชีวิตยังไง ควรมีชีวิตที่แบบมันดียังไง ปรับปรุงอะไร ทิ้งนิสัยอะไร เพิ่มอะไรเข้าไป แต่ถ้าเรามีชีวิตอยู่เพื่อแค่หาเงิน จิตใจมันจดจ่ออยู่แค่เงิน ไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมเงินหายไป ทำไมการลงทุนมันหายไป ทำไมขายไม่ดี แต่ครั้นี้แหละ พอเราไม่ไม่ไม่จดจ่อกับตัวเราเองเราหาแพะรับบาปละ หาคนนั้นหาคนนี้อะไรประมาณนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากเข้าใจว่า เรื่องง่ายๆที่เรารู้กันมาแต่เราทำไม่ได้ก็คือเราไม่รู้วิธีวิธีใช้อารมณ์และความรู้สึก หนักไปทางวิธีคิด มันคิดอยู่ตลอดเวลา แต่เรื่องที่เราคิดน่ะ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเป็นเรื่องเดิมทั้งหมด ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนแนวคิดถึงความเชื่อเนี่ยไอ้ความคิดที่เราคิดว่าเออเป็นความคิดใหม่ไม่ใหม่ครับ มันปลอมตัวมา เพื่อขังเราอยู่ในกรงแห่งความล้มเหลว คุณจะเลิกล้มเหลวได้แต่เมื่ออ่ะเรามีชีวิตอยู่เพื่อค้นหาความจริง อย่างท่านเนี้ยในวันที่มืดมิดก็เป็นวันที่ชีวิตมันพลิกนะ มันเกิดปัญญาตอนที่เราสู้ต่อ แต่ต้องสู้อย่างมีหลักการ สู้อย่างเข้าใจชีวิต ไม่ใช่สู้แบบจะเอาเงินคืน อันเนี้ยพลาดเลย หลายคนส่วนใหญ่สู้เพื่อเอาเงินคืน ไม่ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าความจริงอะไรอยู่เบื้องหลังความล้มเหลว ที่เราต้องรู้ ถ้าเราค่อยๆก้าวเข้าสู่โลกของความจริง ความจริงไม่ทำให้เราเจ็บปวดนะ ไอ้ตัวที่ทำให้เราเจ็บปวดและเจ็บปวดอยู่ซ้ำๆแล้วก็ยอมรับความเจ็บปวดอยู่นั่นแหละ ก็คือความลวงที่ปลอมตัวมาเป็นความจริง เอ้ย เธอเก่งแล้ว เธอดีแล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก ไม่ต้องไปปรับวิถีหรอก เธอเจ๋งแล้ว ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เพียงแต่โชคไม่ดี กรรมเก่า โอ้โห อันนี้ยาวเลยนะ ช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ช่วงโควิดเนี่ยก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว เราก็เห็นชัดๆ ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับที่ผมได้โพสต์เอาไว้ในในเพจยกจิตยกใจยกชีวิตแล้วก็ใน YouTube เนี่ย ผมพูดไว้ในช่วงโควิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และพอโควิดมันมันจบไป มันจะมีสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นน่ะมันจะมีความลวงกับความจริง ความลวงกับความจริง ถ้าคุณอยากจะเป็นนักลงทุน คุณก็ต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังการขึ้นลงของเงิน คุณได้มีชีวิตอยู่เพื่อแสวงหามัน และคุณได้มีชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาตัวเองด้วยว่านิสัยใจคออะไร บางทีเทขายหุ้น เทเสร็จปุ๊บขาดทุนอยู่แล้วตอนเทขาย พอหลังจากเทขายเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นหุ้นที่เทขายขึ้น โห นี่คือสองดอกเลย ดอกแรกตอนเทขายก็ขาดทุน ดอกที่สองหุ้นขึ้นอีกเจ็บช้ำน้ำใจ ถ้าออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้เพราะไม่เคยฝึก มันจะดึงดูด และนิสัยเนี่ยแนวคิดเนี่ยมันจะวนซ้ำ แล้วชีวิตเรามันจะหลุดจากตรงนี้ไม่ได้ สถานการณ์ผู้คนต่างๆมันก็จะมาเหมือนกับว่าซ้ำเติมแต่จริงๆเราแค่หลุด จากความรู้สึกนี้ไม่ได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำมาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ดูต่อ นะครับก็ระหว่างดูเนี่ยคือคือการทำงานของผมนะฮะคือทำในสิ่งที่ผมรัก ผมอยากรู้ว่าคนที่สำเร็จเขา ไม่ได้แค่มีแนวคิดนะ สิ่งที่เขาสิ่งที่เขาพูดนะเขาพูดจากความรู้สึกเราไปจับตัวความรู้สึกนั้นเรียกว่าระบบจิต แต่ประเด็นก็คือว่า เรารู้แหละว่าเขาทำยังไงแต่ทำไมเราทนไม่ได้ แต่ทำไมเราทำไม่ได้ทนไม่ได้และทำไม่ได้ เพราะเราไม่เคยฝึกจิต เราไม่เคยฝึกจิต มันเป็นวิธีที่เราจะรู้สึกเพื่อตอบสนองกับสถานการณ์ การจูนจิตเนี่ย ถ้าเราไม่มี กลยุทธ์เราไม่มีเครื่องมือ แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอาจจะเรียกว่าศัตรูก็ได้เปรียบเป็นสงครามเนี่ยศัตรูอาวุธครบมือเลย เรามีแต่ ความกล้า เราเป็นคนดีนะ เราเป็นคนรักครอบครัวนะที่เราลงทุนเนี่ยเพื่อความรักเพื่อครอบครัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเรามีแต่สิ่งเหล่านี้ แต่เราคิดว่าสิ่งนี้มันจะตอบสนองเราแต่จริงๆมันต้องมีเครื่องมือมันต้องมีกลยุทธ์มันต้องมีไอเดีย ค่อยๆประมือกันไปประมือกันไปแล้วเราจะรู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยศัตรูมาเพื่อให้เราเติบโต ยิ่งเราเจอศัตรูที่แข็งแกร่งเท่าไหร่ เราไม่ได้ต่อสู้กับเขาด้วยความเกลียด แต่เราต่อสู้กับเขาเพื่อศึกษา ว่าทำไมเขาเขาเก่งกว่าเราทำไมเขาเอาชนะเราได้ อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย ถ้าเราเข้าไปศึกษาเขาเนี่ยท่าทีความรู้สึกเราต้องปรับลงมายังไงอันเนี้ย การจูนจิตช่วยได้ ฝึกไป นะครับฝึกไปปรับสมดุลนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังก็จะมาเล่าให้ฟังต่อว่า วิธีวางระบบจิตเปลี่ยนชีวิตเราให้เป็นชีวิตเงินล้านเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ นำเสนอไอเดียนี้อยู่นะครับก็ คลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิก ไลน์ แอด โค้ชตุ๊กตานะครับชื่อ ไลน์ แอด โค้ชตุ๊กตานะครับ ก็ จะมีคอร์สคอร์สหนึ่งวางระบบจิตเงินล้านอยู่นะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็มีข้อมูลต่างๆให้แต่ข้อมูลหลักๆที่ติดตามก็ติดตามที่เพจ นะครับ Facebook เพจยกจิตยกใจยกชีวิตนะครับ ส่วนเรื่องของรายละเอียดคอร์สต่างๆก็จะส่งไปให้ทาง ไลน์ แอด เป็นที่ในการพูดคุยกัน นะครับพูดคุยกันส่วนตัวส่วนหน้าเพจยกจิตยกใจยกชีวิตเนี่ยก็เป็นเหมือนห้องเรียนเป็นเหมือนห้องเรียน ท่านที่ลงทะเบียนแล้วผมอยากให้ ทบทวนจากไลฟ์ ไลฟ์ทุกไลฟ์ไม่ใช่การ recruit ไลฟ์ทุกไลฟ์ของผมกับโค้ชตุ๊กตาเนี่ยคือการสอนนะคือการสอน เราไปฝึกในคอร์สและหาเวลามาทบทวนบทเรียนนะครับบางคลิปชั่วโมงสองชั่วโมงก็แบ่งซอยเวลา ดูไปเรื่อยๆวันละสิบห้านาทียี่สิบนาทีดูไปเรื่อยๆช่วงไหนทันไลฟ์ก็ดูไลฟ์กับเพื่อนๆทำความรู้จักแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนในห้องเรียน เราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ